เคยรู้สึกไหมว่าทำตามสูตรสำเร็จของคนอื่นแทบตาย แต่ทำไมชีวิตเรายังติดบั๊ก ชีวิตติดบั๊กคือพอดแคสต์ที่จะพาคุณมา debug ความเชื่อผิดๆ เจาะลึกเบื้องหลังคำสอนสวยหรู และอัปเดต patch ความจริงให้ชีวิตแข็งแกร่งขึ้น เราจะพาคุณมาพัฒนาตัวเองในเวอร์ชั่นที่ไม่เพ้อฝัน ไม่ตกเป็นเหยื่อการตลาด และหัวเราะไปกับความจริงเจ็บๆ ของโลกทุนนิยม กด subscribe เพื่อตาสว่างและแก้บั๊กชีวิตไปพร้อมกัน เคยรู้สึกไหมว่า ยิ่งพยายามสุขภาพดี จิตใจยิ่งป่วย เทรนด์ longevity หรือความอยากอายุยืนกำลังเปลี่ยนการดูแลสุขภาพ ให้กลายเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยชิ้นใหม่ ที่มีไว้สำหรับคนมีเงินและมีเวลาเท่านั้น จากเรื่องดีๆ กลายเป็นสนามแข่งขันใหม่ ที่เราไม่ได้แข่งกันแค่เงินเดือน แต่แข่งกันว่า ใครไขมันน้อยกว่า ใครค่า วี โอ ทู Max สูงกว่า ใครดูเด็กกว่าอายุจริง ชีวิตติดบั๊กตอนนี้จะมาชำแหละเบื้องหลังเทรนด์สุดหรูนี้ ที่กำลังสร้างความเหลื่อมล้ำ และกดทับเราแบบเงียบๆ ในขณะที่คนกลุ่มหนึ่งลงอ่างน้ำแข็ง อีกกลุ่มยังต้องนั่งดม พี เอ็ม สองจุดห้า ในรถที่ติดแหง็ก นี่คือโลกที่ความผ่องของผิวกำลังจะมาแทนที่ยี่ห้อนาฬิกาบนข้อมือ เรามาคุยเรื่องโลก คุยเรื่องคนแบบขำไม่ออก สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ชีวิตติดบั๊กพอดแคสต์สำหรับคนที่รู้สึกว่าโลกแม่งเพี้ยนเพี้ยนใกล้บ้ากับผม
ค่ะ วันนี้พี่ดูเหนื่อยๆนะ ไปทำอะไรมา
กูแค่นั่งคิดอะไรเพลินๆ แล้วก็รู้สึกว่าทุกวันนี้สุขภาพดีแม่งเริ่มเป็นภาระของชีวิตแล้วว่ะ
โห เปิดมาแรงเลยนะพี่ ปกติคนเขาพูดกันว่า การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐใช่ไหมหรอ
มันก็ใช่ ถามว่าอยากหนุ่มไหม อยาก ไม่อยากแก่ ไม่อยากป่วยตาย แต่พอมาดูภาพใหญ่ กูว่าเรื่องสุขภาพดี มันถูกปู้ยี่ปู้ยำโดยทุนนิยมไปหมด จนมันกลายเป็นเรื่องที่โคตรกดดันเลย
อ่ะ ขยายความหน่อยสิพี่ เริ่มน่าสนใจละ
มึงต้องเข้าใจก่อนว่า โลกทุนนิยมเนี่ย มันอยากให้เราซื้ออะไรบางอย่างเสมอ พอเราซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อของแบรนด์เนมจนเบื่อแล้ว ตอนนี้สิ่งที่มันเอามาขายเราคือ ความเยาว์และการตายช้า
ขายฝันเรื่องความเป็นอมตะว่างั้น เหมือนจิ๋นซีฮ่องเต้ที่พยายามหายาอายุวัฒนะเลย
Exactly แต่ยุคนี้ยาอายุวัฒนะแม่งมาในรูปของคอร์สยิมแพงๆ อ่างน้ำแข็ง คลาสฝึกหายใจ อาหารคลีน วิตามินเป็นกำกำ การฉีดสเต็มเซลล์ คือมันสร้างสูตรสำเร็จของการมีสุขภาพดีขึ้นมา แล้วบอกเราว่า ถ้าอยากเจ๋ง อยาก healthy มึงต้องทำตามนี้
จริง เปิดโซเชียลมาก็เจอเลย ดาราเซเลบนั่งแช่น้ำแข็งหน้าฟินฟินๆทั้งที่ในใจอาจจะด่าพ่อล่อแม่เพราะความหนาวอยู่ก็ได้ <laughs> แล้วทุกคนก็แห่ไปทำตาม เพราะอยาก cool เหมือนเขา
นี่แหละประเด็น การดูแลสุขภาพมันดีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันถูกทำให้กลายเป็นแฟชั่นที่ต้องจ่ายเพื่อความ cool ทั้งที่จริง ๆ มันมีวิธีดูแลสุขภาพเป็นร้อยเป็นพันวิธีที่ไม่ต้องแพงขนาดนั้นได้ไง
พอมันกลายเป็นแฟชั่น มันก็เลยกลายเป็นการแข่งขันโดยอัตโนมัติ
ใช่ และที่มันเหี้ยกว่าการแข่งเรื่องอื่นคือ สุขภาพและความเยาว์วัย มันวัดผลเป็นตัวเลขได้
อ๋อ พวก smart watch smart ring ทั้งหลาย ที่บอกค่าทุกอย่างในร่างกายเรา Body Fat กี่เปอร์เซ็นต์ วี โอ ทู Max เท่าไหร่ คุณภาพการนอนเป็นยังไง Biological Age อ่อนกว่าอายุจริงกี่ปี
แม่นแล้ว สมัยก่อนเราแข่งกันแค่ผลสอบ เงินเดือน ตำแหน่ง แต่ตอนนี้เราแม่งแข่งกันทุกอย่าง แข่งกันว่าใครกล้ามชัดกว่า ใครหน้าเด็กกว่า และที่กูว่าแม่งบ้าที่สุดคือ เรากำลังจะแข่งกันว่า ใครหายใจลึกกว่ากัน
แข่งกันแม่งทุกลมหายใจเข้าออกเลยว่างั้น
เออ แล้วมึงคิดดูดิ บรรยากาศการแข่งขันที่มันเร้าเราขนาดนี้ เราจะไม่ป่วยทางจิตกันได้ยังไงวะ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่เคยดีพอมาตลอดชีวิต แล้วตอนนี้มันเพิ่มเติมมาอีกว่า กูไม่เคยสุขภาพดีพอ และไม่เคยอ่อนเยาว์พอด้วย
พอพี่พูดแบบนี้มันเลยเห็นภาพชัดขึ้นเลยว่าเทรนด์ longevity มันกำลังสร้างความเหลื่อมล้ำแบบใหม่ขึ้นมาในสังคม
ถูกต้อง กูว่าสุขภาพดีและความเยาว์วัย มันกลายเป็นรถสปอร์ตในรูปแบบใหม่ไปแล้ว
โห คมมาก ขยายความหน่อยพี่
มึงดูนะ การจะมีสุขภาพดีตามสูตรสำเร็จที่นายทุนว่าไว้ มันต้องใช้ทั้งเงินและเวลามหาศาล ซึ่งคนธรรมดาทั่วไปแม่งก็แทบจะไม่มีสองสิ่งนี้อยู่แล้ว แต่พอเห็นเทรนด์นี้ก็ยิ่งอยากมี เพราะสังคมมันบอกว่า มึงต้องดีกว่านี้สิ หน้าต้องตึงกว่านี้ กล้ามต้องแน่นกว่านี้
มันเลยเกิดภาพที่แบบคนกลุ่มหนึ่งมีเงินมีเวลาไปทำกิจกรรม longevity กันอย่างสนุกสนาน ดูเด็กลงเรื่อยๆ ในขณะที่คนอีกกลุ่มหน้าเหี่ยวลงเรื่อยๆ เพราะความเครียดจากการหาเงิน และความห่างชั้นทางโอกาสในชีวิต
ใช่ แล้วความเจ็บปวดคือ สุขภาพมันกลายเป็นของโชว์ได้ ไม่ต่างจากนาฬิกาโรเล็กซ์เลย แถมแม่งเจ๋งกว่าด้วย เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรา มันแสดงถึงสถานะ วินัย ความพยายามทำให้อีโก้คนทำมันพองโตขึ้นไปอีก
แล้วก็เลยมาถึงจุดที่อีกหน่อยเราไม่ต้องเหลือบมองยี่ห้อนาฬิกาที่ข้อมือกันแล้ว แค่ดูความผ่องกับความตึงของผิวหน้า ก็พอจะเดาฐานะและลำดับชั้นทางสังคมได้แล้ว ซึ่งมันน่ากลัวมากนะ
โลก longevity มันเลยเหมือนเป็นอีกจักรวาลหนึ่งไปเลยว่ะ เป็นจักรวาลที่มีแต่พวกซุปเปอร์ฮีโร่เขาเล่นกันอยู่ในนั้น
ส่วนมนุษย์โลกปุถุชนอย่างเราๆก็
ตอบสวนทันที ก็เดินดม พี เอ็ม สองจุดห้า สูดควันพิษบนถนนที่รถติดทุกวัน แล้วก็ซื้อของทอดหน้าปากซอยกลับไปกินที่บ้านต่อไป เพราะเราไม่มีทางเลือกมากนัก ในประเทศที่สุขภาพดีในที่สาธารณะมันแทบไม่มีจริง
จริง สวนสาธารณะดีๆ ก็มีน้อย อากาศก็แย่ ทางเท้าก็ห่วยแตก จะไปออกกำลังกายทีก็ต้องจ่ายเงินเข้าฟิตเนส จะกินอาหารดีๆ ก็แพงกว่าอาหารขยะหลายเท่า สุดท้ายสุขภาพดีมันเลยกลายเป็นเรื่องของปัจเจกที่ทุกคนต้องจ่ายจากกระเป๋าตัวเอง
แล้วมันก็เกิดโศกนาฏกรรมกับคนชั้นกลางไง คือพวกที่ฐานะเกือบเกือบจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เห็นว่าพอเอื้อมถึงก็พยายามซื้ออุปกรณ์ ลงทุนสารภาพ เขย่งจนสุดปลายเท้า เพื่อให้ตัวเองดูอ่อนเยาว์ทัดเทียมเขา แต่ก็ต้องแลกมากับการทำงานสายตัวแทบขาด แล้วก็เอาเงินมาจ่ายกับสิ่งเหล่านี้ วนลูปนรก
ฟังมาทั้งหมดนี่มันเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งที่สุดเลยนะ
ย้อนแย้งยังไง
ก็การที่ความอยากมีสุขภาพดี กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำลายสุขภาพจิตของเราจนย่อยยับ เพียงเพราะมันมีมาตรฐานของคนอื่น ที่สุขภาพดีกว่าในระดับที่เราเอื้อมไม่ถึง แล้วเราก็รู้สึกกดดันที่ต้องจ่ายเพื่อเขย่งตามเขาให้ทัน
มึงสรุปได้ดีมาก นั่นแหละคือสิ่งที่กูอยากจะพูดทั้งหมดในวันนี้ การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องดีนะเว้ย กูเองก็อยากสุขภาพดี อยากดูเด็ก แต่พอเรามองภาพใหญ่ของสังคม กูว่าเทรนด์นี้มันมีอะไรน่าเป็นห่วงซ่อนอยู่เยอะเลย
สุขภาพดีจึงกลายเป็นทั้งความหรูหราและภาระด้วยประการฉะนี้แล
ก็ฝากไว้ให้คิดกันดูครับคุณผู้ฟัง ว่าทุกวันนี้ที่คุณดูแลสุขภาพ คุณทำเพื่อตัวเองจริง ๆ หรือทำเพราะไม่อยากแพ้ในสนามแข่งขันที่มองไม่เห็นนี้กันแน่สำหรับวันนี้ชีวิตติดบั๊กขอลาไปให้น้องๆอ่านน้ำให้ดีกว่า
นั่น